หญิงสาวตื่นขึ้นมาและเช็คโทรศัพท์ พบข้อความจากมีราเพื่อนสนิทออนไลน์ที่ทักทายด้วยคำว่า สวัสดีตอนเช้า โดยที่เธอไม่รู้ว่ามีรานั้นคือแม่ของเธอที่ปลอมตัวมา พวกเขาคุยกันเรื่องแผนในวันนี้และแผนหนุ่มใหม่ของเธอ มีราทำข้อความอย่างดูเป็นห่วงแต่แอบแฝงความตั้งใจ แม่อยู่ในห้องของตัวเองคอยเฝ้าดูโพสต์โซเชียลของลูกสาวอย่างเงียบๆ และวางแผนถัดไป ลูกสาวเล่าเรื่องความหวังและความกลัวเกี่ยวกับความสัมพันธ์ให้มีราฟัง แม่ส่งข้อความที่แฝงในเพื่อให้ลูกสาวสงสัยแฟนหนุ่ม ลูกสาวเริ่มรู้สึกสับสนเพราะคำแนะนำที่ต่างกันจากเพื่อนจริงและมีรา ที่มหาวิทยาลัยลูกสาวเล่าเรื่องกังวลใจให้เพื่อนสนิทฟัง แม่แอบเข้าอีเมลลูกสาวเพื่อหาความลับเพิ่มเติม มีราเตือนลูกสาวให้ระวังคนที่ไว้ใจ ลูกสาวเผชิญหน้ากับแฟนหนุ่มหลังได้รับคำแนะนำจากมีราว่าแฟนอาจไม่ซื่อสัตย์ ความตึงเครียดเพิ่มขึ้นระหว่างคู่รักเมื่อความเข้าใจผิดมากขึ้น แม่ส่งข้อความแอบแฝงไปยังเพื่อนจริงของลูกสาวเพื่อสร้างความขัดแย้ง ลูกสาวรู้สึกโดดเดี่ยวและไม่แน่ใจว่าจะเชื่อใครดี มีราให้กำลังใจให้ลูกสาวมุ่งดูแลตัวเองและลืมแฟนหนุ่ม ลูกสาวร้องไห้และเลิกรากับแฟนหนุ่ม แม่ยิ้มอย่างเงียบๆรู้สึกชนะใจ วันเวลาผ่านไปลูกสาวรู้สึกเหงาและซึมเศร้า มีรากลายเป็นที่พึ่งทางใจหลักของลูกสาว ยิ่งลวงตายิ่งลึก ลูกสาวแบ่งปันความคิดลึกซึ้งกับมีรา แม่ใช้ช่องทางนี้ควบคุมจิตใจลูกสาวมากขึ้น เพื่อนของลูกสาวพยายามเข้าช่วยแต่เธอปฏิเสธ มีราเตือนลูกสาวไม่ให้ไว้ใจใครนอกจากตัวเอง ลูกสาวเริ่มถอนตัวจากการเรียนและกิจกรรมต่างๆ แม่ดักจับข้อความจากเพื่อนของลูกสาวทั้งหมด มีราเชื่อมความสัมพันธ์พิเศษกับลูกสาว ลูกสาวเริ่มสงสัยแต่ยังไม่สามารถระบุได้ ถ้าพยายามค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับมีราแต่ล้มเหลว แม่ทำลายความพยายามของลูกสาวในการหาความจริง จิตใจลูกสาวย่ำแย่รู้สึกติดกับดัก มีราแนะนำให้ตัดความสัมพันธ์กับทุกคนที่ไม่เชื่อใจ ข้อความลึกลับเผยเบาะแสถึงตัวตนที่แท้จริงของมีรา ลูกสาวเริ่มสืบสวนอย่างเงียบๆ เปรียบเทียบเบาะแสต่างๆ เธอพบเรื่องราวที่ไม่สอดคล้องกันในคำพูดของมีรา ลูกสาวบอกเล่าความสงสัยกับอาจารย์ที่ไว้วางใจได้ อาจารย์แนะนำให้ระวังและให้กำลังใจ มีรารู้สึกถึงอันตรายและเพิ่มความเข้มงวด โทรศัพท์ลูกสาวถูกแฮ็ก ข้อความถูกลบหมด เธอรู้สึกโดดเดี่ยวมากขึ้น มีราส่งข้อความที่ทำให้ลูกสาวหวาดกลัวถึงอดีตของเธอ ลูกสาวเผชิญหน้ากับมีราทางออนไลน์ เรียกร้องความจริง มีราตอบอย่างลึกลับว่าเธอใกล้ตัวกว่าที่คิด ลูกสาวเริ่มนึกถึงความทรงจำวัยเด็กและเหตุการณ์แปลกๆ เธอค้นหาภาพถ่ายและจดหมายเก่าเพื่อหาความจริง จดหมายเปิดเผยความลับในครอบครัวที่เจ็บปวด คือความเกลียดชังของแม่ เธอเสียใจแต่ตั้งใจจะเปิดโปงทั้งหมด เธอเผชิญหน้ากับแม่โดยตรงเพื่อถามคำตอบ แม่ยอมรับอย่างเย็นชาว่าเป็นคนปลอมตัวและเกลียดลูก ลูกสาวรู้สึกถูกทรยศและใจสลาย ความตึงเครียดในครอบครัวปะทุขึ้นมาจนถึงขั้นรุนแรง ลูกสาวตัดสินใจย้ายออกไปเริ่มต้นใหม่ แม่สาบว่าจะยังควบคุมชีวิตลูกต่อไป ลูกสาวพยายามบำบัดจิตใจเพื่อเยียวยาแผลใจ มีราปรากฏตัวอีกครั้งในโลกออนไลน์พยายามลวงใจ ลูกสาวบล็อกและรายงานมีราตัดความสัมพันธ์ เธอเริ่มสร้างความสัมพันธ์ใหม่และความไว้ใจ แม่พยายามทำลายความสัมพันธ์ใหม่ของลูกสาว ลูกสาวเติบโตแข็งแกร่งและเป็นอิสระมากขึ้น เธอเปิดเผยการกระทำของแม่ต่อคนใกล้ชิด ทุกคนให้การสนับสนุนแม่เริ่มเสียอำนาจควบคุม ลูกสาววางแผนย้ายออกจากเมืองเพื่อเริ่มชีวิตใหม่ แม่พยายามสุดท้ายเพื่อกลับมาควบคุมลูกอีกครั้ง ลูกสาวปฏิเสธแม่อย่างเด็ดขาด เธอเปิดใจรับอนาคตที่สดใสกับความรักและเพื่อนใหม่ แม่ต้องเผชิญกับความเหงาและความเสียใจ ลูกสาวพบความสงบด้วยการให้อภัยแต่ไม่ลืม เธอก่อตั้งกลุ่มสนับสนุนผู้ที่มีครอบครัวเป็นพิษ เรื่องราวของเธอเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นๆ ลูกสาวไปเยี่ยมแม่เป็นครั้งสุดท้ายกำหนดขอบเขตชัดเจน ทั้งสองแยกทางกันต่างคนต่างเปลี่ยนไปตลอดกาล ลูกสาวมองไปข้างหน้าด้วยความเข้มแข็ง พร้อมใช้ชีวิตของตัวเอง